เบิ่งโครงการทำถนนเส้นรอบเมืองอุบลพี่น้อง บอกได้เลยว่าเส้นนี้บ่ธรรมดาครับ บางทีงานดิน <laughs> สูงอีหลีได้นี่ต้องเสริมดินขึ้นมาให้มัน เท่ากับถนนเก่าเนาะมันสบ่น้ำคันบ่ซั่นน้ำก็ท่วมเนาะ นี่พุ่น เลิกอีหลีพี่น้อง โพดโพ เฮ็ดตั้งแต่พุ่นตั้งแต่แยกไอ้ เจริญศรีพุ่นละมา มาพี่จนฮอดกุดลาดพี่ละ จังติ โครงการนี่แบบสุดยอดเลย เทียบใส่กับหลังอ่ะ รถพ่วงครับพี่น้องท่วมหลังรถพ่วงหน้างานดิน <laughs> นี่ถนนเก่า บอกว่าบ่ธรรมดาเลยโอ้ยกว่าสิแล้วเนาะงานดินนี่จักสิไปหาดินมาจั่งใดแล้วนี่ โพดโพ โพด ท่วมหลังสิบล้อเลย เอาไปแล้วพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ